สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับ คลิปนี้มาดูเกี่ยวกับความเข้มเสียงและก็ความดังของเสียงนะครับ ความเข้มของเสียงครับเขานิยามอย่างนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความเข้มของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะใช้ตัว I ซึ่งตัว I เนี่ยมันมาจากคำว่า intensity intensity มันแปลว่าความเข้ม แปลว่าอะไรความเข้ม ก็สีเข้มผิวเข้มอะไรอย่างนี้ก็แสดงว่ามีเม็ดสีเยอะใช่ไหม <laughs> เออใช่นั่นแหละ นิยามของความเข้มหรือ I เนี่ยเขานิยามเป็นนี้ครับ P หารด้วยพื้นที่ที่ตกกระทบ P คือกำลัง ตัวนี้คือกำลังนะครับ อันนี้คือ intensity นะครับ อันนี้คือ power power เนี่ยมีหน่วยเป็นวัตต์จำได้ไหม power คือกำลังกำลังของเสียงก็แสดงว่าเป็นความเข้มของเสียง ความเข้มเสียง กำลังแสงก็เป็นความเข้มแสงกำลังอะไรก็อันนี้เป็นนิยาม base เป็นนิยามนี่เลยครับของฟิสิกส์เลย ไอตัวนี้คือ area ก็คือพื้นที่ที่ตกกระทบนะครับ ที่ตกกระทบนะครับ area นะครับ หน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ เพราะว่าหน่วย SI นะ area ความจริงพูดมาถึงตรงนี้อาจารย์ควรจะทบทวนให้พวกเราหน่อยหนึ่ง power คืออะไรลูก power หรือ P เนี่ยคือ P คืออะไร P นิยามเป็นงาน หรือพลังงานก็แล้วแต่ ขอให้มีหน่วยเป็นจูลในตัวเนี้ย หารด้วยเวลานะครับ จูลต่อเวลา จูลต่อวินาทีเนี่ยเขานิยามว่ามันคือวัตต์ W A T T วัตต์หน่วยเป็นวัตต์ เพราะฉะนั้นความเข้มมีหน่วยเป็นอะไรครับ ความเข้มก็แสดงว่ามีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรนั่นเองครับ ความเข้มของเสียงนะ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่ามีระเบิดตู้ม ระเบิดคลื่นก็เดินทางมานะครับ ออกไปทุกทิศทางเลยนะครับ ปรากฏว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ย หูเราก็อยู่ตรงเนี้ย หูเบ้อเร่อเลยครับ ได้ยินเสียงคำถามคือ I เท่ากับเท่าไหร่ I ที่เราได้ยินเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องคิดเลย โอ้ I เนี่ยเท่ากับอะไรนะ เท่ากับ P ต่อ A สมมติว่าเรารู้ P นะ P เดินทางมาครับ P เดินทางมา P เดินทางมาปุ๊บรู้แล้วจากตำแหน่งนี้มาถึงตำแหน่งนี้เป็นระยะทาง R สมมตินะ เป็นระยะทาง R เราก็ต้อง โอ้ มีความรู้ว่าไอ้ ทรงกลมที่เสียงเดินทางมาเนี่ย มีค่า a เท่ากับเท่าไหร่ครับ 4 pi r กำลังสองใครจำไม่ได้ก็ต้องจำได้ซะนะ นี่คือสูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกลม นะครับ นั่นก็หมายความว่า a ของเราคืออะไรครับ p ส่วน pi r กำลังสองนั่นเอง โอเคนะครับ เนี่ยตัวอย่าง คราวนี้นอกจากความเข้มเสียงเนี่ยเขามนุษย์เนี่ยเราพูดถึงความดังของเสียงเนี่ยในชีวิตประจำวันเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะนิยามความดังของเสียง ความดังนะครับ จริงๆความดังของเสียงนี่มันเป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปภาษานักฟิสิกส์เขาเรียกว่าระดับความเข้มเสียง โดยที่เขาสังเกตพบว่าเสียงที่เบาที่สุดที่มนุษย์ได้ยินเนี่ยนะ มีค่าเท่ากับ10กำลังลบ12วัตต์ต่อตารางเมตรอันนี้คือเสียงที่เบาที่สุด ที่เราได้ยิน เสียง เบาที่สุด ที่มนุษย์ได้ยิน นะครับแล้วเขายังนิยามอันนี้ครับนิยามสูตรการหาระดับของเสียงออกมา ว่าเป็น10นะครับ มีค่าเท่ากับ10 log i หารด้วย i 0นะครับ10 log i หารด้วย i 0อันนี้คือสูตรการหาเป็นตัวนิยามนิยามขึ้นมาว่าระดับความเข้มอันนี้แล้วก็เรียกหน่วยตัวนี้ว่าเดซิเบล นะครับ เดซิเบลนะครับเดซิเบล เดซิเบลนะครับ ตัวเนี้ย D ตัวเล็ก B ตัวใหญ่หน่วยเป็นเดซิเบล นะครับ ลองดูไหมถ้าสมมุติว่าความเข้ม I เท่ากับ10กำลังลบ12เท่ากับเสียงที่เบาที่สุดที่มนุษย์ได้ยิน เบต้าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้ตัวอย่างที่1นะครับ10ก็เป็นล็อก ของ10ยกกำลังลบ12หารด้วย i 0ไอตัวนี้ก็คือ i 0นะครับที่เรานิยาม i 0เนี่ยก็คือ10กำลังลบ12ก็เป็น10กำลังลบ12ก็เป็นอะไรครับ10ล็อก 1ล็อก1คืออะไรครับล็อก1ก็คือ0นั่นเอง ทำไมล็อก1เป็น0ก็เพราะว่า ล็อก1ก็คือล็อก10กำลัง0ใช่ไหม ก็เอา0นี่ย้ายเข้ามาตามคุณสมบัติของล็อก ก็เป็น10คูณ0ใช่ไหม ล็อก10 10ล็อก10ฐาน10ก็คือ1นั่นเองโอ้แต่งานพูดอ้อมไปนะ ก็แล้วแต่อันเนี้ยเป็น0เลยใครจำได้ใครจำไม่ได้ก็มาจำตัวนี้แทนนะครับ อันนี้เป็น1นะครับอันนี้ก็0คูณ10ก็เป็น0แสดงว่าอะไรครับนิสิต แสดงว่าเสียงที่เบาที่สุดที่มนุษย์ได้ยินเนี่ยคือ0เดซิเบล นะครับ โอเค นะครับ ต่อไปดู สัก <coughs> 2ตัวอย่าง นะครับอีกสักหน่อยนะครับ ดูอีกสัก2ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่มันแฮง เราจะได้เห็นการคำนวณหาโดยใช้ แมทนะ อ่ะตัวอย่างที่2นะครับสมมุติว่า I เท่ากับ10กำลัง2วัตต์ต่อตารางเมตรจงหา ระดับความเข้มของเสียงนะครับบีต้าเราก็จะเข้า10ล็อกอะไรครับ10กำลัง2หารด้วย10กำลังลบ12เป็น I 0ถูกไหมครับ อันนี้กำลังอยู่ข้างล่างเป็นลบย้ายขึ้นไปก็จะเป็นกำลังบวกนะครับก็เป็น10กำลัง2คูณกับ10กำลัง12บวก12นะครับ10กำลังบวก12ใช่ไหม 12 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น10กำลัง14โอเค10กำลัง12 10กำลัง14ก็เป็น เบต้าก็เป็น10คูณล็อก10กำลัง14ก็เท่ากับเอา14ย้ายมาคูณฝั่งนี้ ก็เป็น140ล็อก10ใช่ไหมครับ ล็อก10ฐาน10ก็คือ1นั่นเอง ใช่ไหม นั่นก็หมายความว่าเบต้าเท่ากับ140เดซิเบล โอเคไหมครับพอได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับดูอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าเขาไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับ เขาอาจจะบอกว่า เสียงสัก50เดซิเบลเนี่ย ไอ้ความเข้มเนี่ยเท่าไหร่ ถามกลับไปกลับมาแบบนี้มันเป็นปัญหาเรื่อง math นะ จาก วิธีการเราก็จะเบต้าเท่ากับ10 log i ส่วน i 0ใช่ไหมครับแทนเบต้าเข้าไป ก็เป็น50เท่ากับ10 log i ส่วน i 0นะครับ50ย้ายนี่มาหารฝั่งนี้ก็เหลือเท่าไหร่5ก็เป็น5เท่ากับ log i ส่วน i 0ทำยังไงต่อ เราก็เอาตัวนี้ไปยกกำลัง 10 เลย สิ่งที่เท่ากันเอามากระทำเหมือนกันก็ต้องเท่ากัน เอาตัวนี้มาเป็นตัวกำลังเห็นไหมครับ 10นะ log i ส่วน i 0เนี่ย จากตัวนี้จากคุณสมบัติของ log เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ดูเนี่ยถ้าเกิดว่าอันนี้ 10 นะ ยกกำลัง 10 นะครับ อันนี้ x อย่างเงี้ย อันเนี้ย10 มีค่าเท่ากับตัวเนี้ยปุ๊บเนี่ย มันจะเป็น x เลยครับ เช่นเดียวกันนะ ถ้า log ฐาน e log เนี่ย ln x ใช่ไหมครับ เนี่ย ln x ก็คืออะไร ก็คือ log ฐาน e นั่นแหละ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น x ไปเลยทำนองเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็ log ฐาน 10 เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็เป็น i ส่วน i 0ไปเลยนะครับ เอาละมาถึงตรงนี้อาจจะย้ายข้าง i 0ขึ้นมาคูณ ก็เป็น 10กำลัง5คูณ i 0ก็คือ 10กำลังลบ12 ก็เป็น 10กำลังลบ7นะครับไอวัตต์ต่อตารางเมตรนั่นเอง พอได้ไหมครับคำนวณแบบนี้นะครับ ฟังซ้ำๆได้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ